เช้าวันเสาร์ที่สดใสนะคะ วันนี้คือเป็นวันเสาร์นะคะ น้ำมาทำงาน ก็คือมาเคลียร์งานของตัวเองนะคะถึงออฟฟิศแล้วก็คือนั่งเคลียร์งานแป๊บหนึ่งค่ะ เอ่อสิ่งที่น้ำเคลียร์ก็คือเป็น ไอ พี นะคะ คือมันมีการปรับเปลี่ยนนิดนึง ก็คือเราต้องเปลี่ยนในไลน์ผลิตแล้ว เราก็ต้องมาเปลี่ยนในเว็บต่อนะคะ น้ำก็คือน้ำนั่งทำไปนะคะ ฆ่าเวลาไปนะคะ ฟังเพลงไปด้วยนะคะ อ่าเห็นไหมคะ คิ้วขมวดแล้วค่ะ งงแล้วหนึ่งนะคะ ก็คือนั่งสับสนกับที่ตัวเองเขียนนะคะ ทำงานได้แป๊บหนึ่งนะคะ น้ำก็เริ่มปวดตาแล้วก็เลยหยิบรูบิกมาเล่นนะคะ ก็คือตอนนี้น้ำก็เริ่มหัดเล่นมาได้ทำได้สองแถวแล้วค่ะ ก็ยังแบบงงๆอยู่ยังจับทางไม่ถูกนะคะ ก็คือรอให้พี่ๆที่บริษัทสอนนะคะ พี่เขาก็เล่นเหมือนกันนะคะ ค่ะอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเวลาเลิกงานแล้วน้ำก็เล่นฆ่าเวลาไปเลยค่ะ แล้วก็อีกแล้วก็เตรียมตัวขึ้นรถนะคะ วันเสาร์เราเลิกห้าโมงนะคะ ห้าโมงตรงค่ะ แล้วก็จะรีบไปขึ้นรถค่ะ กลับหอกันดีกว่าค่ะ